สวัสดีครับ ผมมีข่าว breaking news ครับขณะนี้อยู่ที่สนามบินน่าน เป็นข่าว breaking news ที่เพิ่งพงจะรู้ที่สนามบินน่านนี่แหละครับ กับคุณนินนาถ
ชัยธีระพินโย
ชัยธีระพินโยครับ ที่เป็นข่าวเพราะว่าคุณนินนาถเพิ่งได้รับแต่งตั้งเป็นประธานคนใหม่ของโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
เป็นประธานคณะกรรมการ
เป็นประธานคณะกรรมการ ของโตโยต้า
มอเตอร์ประเทศไทย
มอเตอร์ประเทศไทย ซึ่งต้องขอแสดงความยินดีกับคุณนินนาถอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นมือเก่ามือเก๋าลูกหม้อของโตโยต้ามา
ครับ ครับ
สี่สิบ
หกปี
สี่สิบหก ปีนะครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ทางด้านเรื่องของรถยนต์วงการนี้มาอย่างยาวนาน คุณนินนาถ ได้รับการทาบทามเมื่อไหร่ครับ
ก็ประมาณต้นปีนี้ครับ
ต้นปีนี้เองครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่งมีข่าวเมื่อสองวันก่อนว่าเปลี่ยนตัว president ด้วย
ครับ
จากมิสเตอร์ธนาดะซึ่งคนไทยจำนวนมากรู้จักเพราะคุณธนาดะพูดไทยได้เก่งมาก
พูดไทยได้เก่งมาก
อยู่มาประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปีเก้าเดือน
เก้าเดือน
ครับ
และคนใหม่ก็คือ
มิสเตอร์สุกาตะ
มิสเตอร์สุกตะซึ่งมาจาก โตเกียวเลย
โตเกียวแต่เขาเคยอยู่ฝ่ายการตลาด
ครับ
ของโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยมาก่อน
ครับอืมครับนี่ผมให้คุณนีน่าดูนะครับว่ามีคนเข้ามาทักทายเลยนะครับคนเนี่ยที่เห็นตัววิ่งวิ่งนี่คือไลค์คนไลค์นะ
ครับ ครับ อ๋อกดไลค์
กดชอบกดไลค์อยู่นะนะบอกสวัสดีจากรังสิตสวัสดี จากจุดจากทุกแห่งนะครับสวัสดีครับผมหล่อทั้งคู่ครับนี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่กำกำแพงเพชรนี่เขาอยู่กำแพงเพชร
อ๋อครับ
เขาดูเราอยู่สดๆนะครับ
เอ้จริงๆผมกับคุณสุทธิชัยนี่คิดว่า เข้าจุฬาพร้อมกันใช่ไหม
อ่า
ผมเข้าปีศูนย์เก้าคณะวิศวะ
ผม ใช่ผมเข้าจุฬาแต่ว่าผมไม่กล้าพูดหรอกเพราะผมอยู่ๆเขาไล่ผมออก
คุณสุทธิชัยเข้านิเทศใช่ไหม
ใช่เข้านิเทศใช่
ก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าแม้ว่าเข้าไปวันเดียว
ศิษย์เก่า เข้าไปวันนี้ก็ต้องเป็นศิษย์เก่าใช่ครับ
เราก็ถือว่าเป็นนิสิตเก่าครับ
โตโยต้านี่เป็นแบรนด์เก่าแก่ประจำประเทศไทย
ครับ ครับ
การที่คุณนิน่าที่ได้เป็นประธานคณะกรรมการเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเกียรติให้กับคนไทยด้วย
ครับ
และบทบาทหน้าที่ก็คงจะช่วยให้โตโยต้าเห็นความสำคัญของประเทศไทยต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
จะมีบทบาทอะไรที่คุณนินาถในตำแหน่งใหม่เนี่ยจะทำให้กับโตโยต้าไทยแลนด์
ก็คงจะช่วยสนับสนุนนโยบายของ รัฐบาล
ครับ
ชุดนี้ที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
อ่าอ่าโตโยต้าจะช่วยไทยแลนด์เป็น
ให้จงได้ครับ
สี่จุดศูนย์
ครับ
อ่าเช่นมีแนวทางอะไรยังไงไหมครับ
ก็ เราก็พยายามจะมีเรื่องของ Innovation
ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆมานำเสนอมารับใช้ประชาชนคนไทย
ครับ อืม ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเราก็จะพยายามยกระดับคุณภาพชีวิตของสังคมไทยเนี่ยให้สูงขึ้น
ครับ อืม
คู่ไปกับธรรมชาติครับอย่างเช่นวันนี้เรามา
ครับ ที่น่าน
ถวายรายงานเรื่องการปลูกป่าบนยอดเขา
ครับ ครับ ให้สมเด็จพระเทพ
ที่จังหวัดน่านให้สมเด็จพระเทพครับ
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นโมเดลใหม่ที่เราสามารถปลูกต้นไม้บนภูเขา
ครับ
ในหน้าร้อนได้ด้วยความร่วมมือของชุมชน
อืม ครับ
ที่ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
ดึงน้ำจากลำธารข้างล่าง
อืม
ส่งขึ้นไปบนยอดเขาสูงประมาณห้าร้อยเมตร
ครับ โอ้โห ดึงไปยังไงอ่ะ
ด้วยระบบการลักน้ำโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
อ๋อ อ๋อ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความร่วมมือของนายกอบตเมืองจัง
ครับ
จังหวัดน่านนะครับ
ครับ อืม
ก็ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นโมเดลที่เราผสมศาสตร์ของพระราชารัชกาลที่เก้ากับ
ครับ ครับ
ทฤษฎีของดรมิยาวากิ
อืม
ที่มาผสมผสานกัน
ครับอืม
นะครับแล้วก็เอาเรื่องของระบบอุทกศาสตร์
ครับ
เข้ามาช่วย
อืม
เพราะว่าการที่เราไปปลูกป่าบนยอดเขาได้นี่
ครับ
ก็เมื่อต้นไม้มันโตขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็จะทิ้งเมล็ดลงมาข้างล่าง
ครับครับ
มันก็จะเจริญเจริญงอกงามขึ้นมาเป็นต้นไม้
ใช่ครับ
ซึ่งเราไม่ต้องไปปลูกมากมาย
ครับ
เราไปปลูกบนยอดเขา
อื
แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้นี่ความสำเร็จมันอยู่ที่ความร่วมมือของ
ม ใช่ครับ
ชุมชน
ครับ
แล้วก็ระบบส่งน้ำที่ใช้ภูมิปัญญาภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วที่สำคัญคือเราจะมีการติดตามผลทุกเดือน
อืม อ่า
เพราะว่าที่แล้วมาชุมชนก็กลัว
ครับ
ว่ามาปลูกป่าแบบฉาบฉวย
อืม
มาถ่ายรูปกันเอาหน้าเอาตาเสร็จแล้วก็ทิ้งไปแล้วมันก็ตาย
ใช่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 คนก็สงสัยว่าเนี่ยเอาแต่มาถ่ายรูปมั้งทำ พีอาร์
ใช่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 
แล้วก็จบมั้งแต่โตโยต้าทำจริง
อันนี้ทำจริง
อืม
อันนี้บอกลูกน้องไปแล้ว
ครับ
ต้องทำให้สำเร็จแล้วมันจะเป็นโมเดล
อืม
เพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราบินขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันก็จะมีป่าเขาหัวโล้นอะไรอย่างนี้เยอะมาก
เราเห็นภาพของเขาโลนที่น่านนี่เราก็เจ็บปวดบอกว่าต้องทำให้ได้ต้องช่วยกันแก้ให้ได้โตโยต้าก็
เขาหัวโล้นเนี่ยใช่ครับ ครับครับ ถูกต้องครับ
มาช่วยตรงนี้
ใช่ครับ
อืมแล้วคุณนินนาถเองลงมือเองเลยบินมาเองแล้วก็
ครับ
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้นี่เมื่อวันที่สองกุมภาผมกับท่านอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลงไปปลูกด้วยตนเอง
ดรบัณฑิตนี่นะ
ดรบัณฑิตเอื้ออาภรณ์ครับก็ไปปลูกด้วยตนเองก็วันนี้มาถวายรายงาน
อ่าครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาติดตามผลด้วย
อืม อืมครับครับ
ครับ แล้วเชื่อไหมไอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่มาจากช่างซ่อม รถยนต์
อ่า
ที่เขาคิดว่าเอ้ยการส่งน้ำขึ้นไปเนี่ยต้องใช้ระบบการรักน้ำมันถึงจะไม่เปลือง
ครับ ใช่ ครับ
แรงแล้วก็ไม่เปลืองไฟฟ้า
อืม อืม
นะใช้ธรรมชาติดึงมันขึ้นไป
อันนี้สุดยอดเพราะว่าผมคิดว่าปกติน้ำจะไหลจากที่สูงมาหาที่ต่ำ
สุดยอดครับ ใช่ใช่
แต่การที่สามารถใช้เทคโนโลยีปัญญาชาวบ้าน <coughs> ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ดึงเออใช่ ใช่
สามารถกลับทิศทางของน้ำได้นี่ต้องถือว่าเป็นนวัตกรรม
สุดยอดสุดยอด สุดยอด
ท้องถิ่นจริงๆ
ใช่ครับ
อืมอืม
ครับอันนี้นี่ก็น่าภาคภูมิใจแล้วผมคิดว่า อันนี้เราจะพยายามทำให้สำเร็จให้จงได้แล้วโดยเฉพาะชุมชนที่เมืองจังนี่
ครับ อืม
นายกอบตก็มารายงานผมเมื่อตอนเที่ยง
ครับ
บอกว่าเวลานี้มีคนมาดูงานเยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ล้มเหลวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้และโดยเฉพาะสมเด็จพระเทพท่านก็ทรงรับทราบ
รับรับทราบเรื่องนี้แล้ว
ทรงรับทราบฉะนั้นท่านก็จะติดตามถามว่าโตโยต้าไปถึงไหนเรื่องปลูกป่า
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งท่านเนี่ย ทรงใส่พระทัยมากท่านทุ่มเทมากวันนี้เนี่ยท่านเข้าไปแต่เช้าตอนท่านยังอยู่ถึงบ่ายๆเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับครับ
มีรายงานจากทุกกลุ่มในน่านเนี่ยท่านจะทรงฟังตลอด
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ให้คอมเมนต์ให้ตลอดเลยครับนี่คอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะนะครับบอกว่า นี่คุณประสิทธิ์บอกว่าจากอุบลนะครับ
ครับ
ผมนั่งทำงานอยู่เห็น เอฟ บี Live ของคุณสุทธิชัยเด้งขึ้นมา <laughs> ก็เลยถือโอกาสมาพักสายตาสวัสดีทั้งสองท่านเนี่ยเห็นไหม
<laughs> อ๋อ
เนี่ยใครอยู่ดีมือถือเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาตอนนี้คุณ
อ่า
Suthichai Live อยู่เขาก็จะเข้ามาดูเรา
อ๋อ
จากนั้นข่าวก็มันก็เป็นทีวีส่วนตัวของผมช่องหนึ่ง <laughs> ที่
อ๋อ
จะแจ้งกับคนที่ติดตามผมตลอดเวลาว่านี่น้ำมาแล้วบอกภาพและเสียงชัดเจนครับนี่
ครับครับอันนี้ก็เป็น
ฉะนั้น
Thailand สี่จุดศูนย์ ชนิดหนึ่ง
ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เลยครับนี่นี่นี่คุณสารุบอกผมเป็นลูกค้าโตโยต้า
<laughs> อ๋อขอบพระคุณมากครับ
อยู่เมืองเพชรมาตลอดเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ครับ
เนี่ยเราสามารถสื่อสารติดต่อกันด้วยเทคโนโลยีเนี่ยอย่างฉับพลันทันด่วนเนี่ยคุณวงศบาบอกว่าโตโยต้าที่ลาวแพงกว่าที่ไทยมากอ่าจริงหรือเปล่า
อ๋อครับ อ๋อ อันนี้อันนี้ไม่ทราบเรื่องระบบภาษีนะครับ
แต่แต่ว่า ในความรับผิดชอบของโตโยต้าไทยแลนด์ไปเกี่ยวกับลาวด้วยไหม
เออเราส่งรถยนต์สำเร็จรูปไปที่ประเทศลาวครับไปขายที่ประเทศลาว
ประเทศลาวครับ นี่ผมเพิ่งคุยกับ
ครับ
<coughs> คุณนินนาถนะว่าท่านนายกลาวเนี่ยท่านทองลุนเนี่ยประกาศเป็นนโยบายว่าคอรมอทุกคนข้าราชการชั้นสูงทุกคนต่อไปนี้รถแพงๆไม่ให้ใช้ ให้ขายประมูลออกไปเอาเงินนั้นมาซื้อรถโตโยต้าแทน
แหมขอบพระคุณมากครับ
<laughs> ครับเอานั่นจริงเพราะผมสัมภาษณ์ท่านนายกลาวเอง
<laughs> อ๋อครับครับ
แล้วผมพบกับท่านรัฐมนตรีช่วยพลังงานเมื่อวานนี้เองอ่ะที่น่านนี่เลยอ่ะท่านบอกว่าใช่ครับตอนนี้สิบสี่คันครับ
ครับ อ๋อ
สิบสี่คันที่เป็น Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเอาไปประมูลขายแล้วครับ
อ๋อ
ได้ตังมาแล้วให้ไปซื้อโตโยต้าแทนครับหนึ่งคัน Benz หนึ่งคัน บี เอ็ม ซื้อโตโยต้าได้สามคันครับ
อ๋อดีดีครับดีครับก็เป็นข่าวดีครับ
นี่ นี่นี่ ครับ ครับแล้วท่านนายกทองลุนนี่เอ่ยชื่อโตโยต้าเลยนะ
อ๋อ
เออไม่ใช่พูดว่าไปซื้อรถที่ถูกกว่าหรือราคาปานกลางแต่ผมถือว่าท่านเนี่ย
อืม
พยายามใช้นโยบายพอเพียงเลยท่านบอกเลย
ครับ
นโยบายพอเพียงของรัชกาลที่เก้าประเทศไทยด้วยท่านบอก
ครับ
ฉะนั้นน่าตื่นเต้นมากสำหรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคุณนินาถผมที่
ครับ
Break News จากสนามบินน่านเพราะว่าต้องการแสดงความยินดีกับคุณนินาถซึ่งผมรู้จักในฐานะนักข่าวมายาวนานครับ คุณนินาถบอกว่าทำงานอยู่กับโตโยต้าประเทศไทยนี่ สี่สิบหกปีเนี่ยเนชั่นก็ตั้งมา
สิบหกปี ครับ
สี่สิบหกปีเช่นเดียวกัน
สิบหกปี ผมเคยเห็นคุณสุทธิชัยเล่นบาสสเก็ตบอร์ด
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับตอนนี้เขาเรียกแล้วนะครับฉะนั้นเรากำลังจะไปขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแสดงความยินดีกับคุณนีน่าพร้อมกับผมด้วยนะครับแล้วก็พบกันหวังว่าคุณนีน่าจะช่วยผลักดันโตโยต้าไทยแลนด์ให้ช่วยเหลือประเทศไทยก้าวไปสู่ สี่จุดศูนย์ ให้ได้ครับนี่อีกคนหนึ่งคุณชูชัยบอกว่าผมเป็นลูกค้าโตโยต้าสระบุรีและโตโยต้านครนายกมาตลอดครับนี่เห็นไหมนี่ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ